เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราต่อช่วงบ่ายนะคะ120กระจาดนะคะ อันนี้เป็นกระจาดใหญ่นะคะ กระจาดใหญ่นะคะ อันนี้พี่กับน้องนะคะ เสื้อดำเป็นพี่ เสื้อสีส้มเป็นน้องนะคะ เสื้อสีส้มเป็นสามีของผู้หญิงที่มาเรียนะคะ ที่ยืนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ มะเขือเรานะคะ ถ้าสนใจอยากได้สวยๆนะคะ มาซื้อที่สวนได้นะคะ มาซื้อที่สวนได้นะคะ มะเขือสดๆนะคะ เราจะเก็บส่งทุกวันนะคะ ออเดอร์สั่งมาวันนี้เท่าไหร่เราก็จะส่งตามนั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้ใหม่ๆสดๆจริงๆ มาเลือกเอาเลยนะคะ ให้มาเก็บที่สวนได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นยกขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ยกขึ้นรถนะคะ
Fuori.
ไปโซปะกวนตัวเพียนนะ
Tanto ho già fatto viaggi, comunque. Due viaggi? Ho raccolto 5 pedane. Podevo fare pure 3 pedane adesso. E quell'altro che butto su spuse. E domattina voi iniziate a fare il lavoro vostro. E io me le faccio là. Se no tocca riscaricarle e poi ricaricarle di nuovo. Perché adesso tanto pure inutile, vado via con 4 pedane da qua. Sicuro che mi casca. Adesso che esce fuori faccio basta.
ยกจะเอาไปส่งนะคะ ไปส่ง market นะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังจะเอาไปส่ง market นะคะ Domani quanto casetta?
Mille.
<laughs> Mille บอก 1,000 กระจาดพรุ่งนี้
1000 euro.
<laughs> มาเรียปอดโซ 500 domani
Non si sa, vedete?
500 กระจาดพรุ่งนี้ วันนี้400กว่า
Sono almeno 240 le francesi.
400 500 กระจาด
E un centinaio di questi.